เปิดตำนานแชร์ลูกโซ่จำคุกแสนปีจุดจบแม่ชม้อย เมื่อวันที่ 3 กันยายน 2528 ตำรวจกองปราบได้นำสำนวนการสอบสวนนางชม้อยทิพโสจำนวนหนา 71,521 แผ่นไปมอบให้กับพนักงานอัยการเตรียมส่งฟ้องศาลระยะเวลาไม่ถึง 2 เดือนมีผู้มาแจ้งความดำเนินคดีแก่นางชม้อยทั้งสิ้น 15,473 ราย รวมเป็นยอดเงินที่ถูกเบี้ยวสูงถึง 4,822 ล้านบาทเศษ หลังจากนั้นภารกิจติดตามขุมทรัพย์แชร์แม่ชม้อย ซึ่งแต่ละแห่งก็ลึกลับซับซ้อนไม่แตกต่างจากขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าในหนังฝรั่งชุดอินเดียนาโจนส์ซึ่งเป็นหน้าที่ของตำรวจกองปราบที่จะต้องไปค้นหา ทุกขุมทรัพย์ที่ตำรวจติดตามขุดค้นได้ชาวบ้านก็พลอยได้เห็นทองคำแท่งทองรูปประพันธ์เครื่องเพชรเป็นหีบหีบเงินสดที่ฝังไว้เป็นลังๆจำนวนมากซึ่งประชาชนก็ยังมีข้อสงสัยว่ายังมีจำนวนอีกมากที่ยังติดตามไม่ได้จะมีมากมายขนาดไหน คดีแม่ชม้อยเมื่อคดีถึงชั้นศาลใช้เวลาในการสืบพยานนานถึง 4 ปี จนเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2532 ศาลได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดให้นางชม้อยทิพโสและพวกรวม 10 คนมีความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนตามประมวลกฎหมายอาญาให้จำคุกเป็นเวลา 117,595 ปีฐานฉ้อโกงประชาชนตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนพุทธศักราช 2527 อีก 36,410 ปีรวมจำคุก 154,005 ปีแต่ประมวลกฎหมายอาญากำหนดให้ลงโทษรวมกระทงแล้วไม่เกิน 20 ปีศาลจึงพิพากษาจำคุกให้นางชม้อยทิพโสและพวกจำคุกเป็นเวลา 20 ปีและให้คืนเงินที่ฉ้อโกงแก่ประชาชนไปจำนวน 510,584,645 บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 15 ต่อปี ระหว่างที่นางชม้อยก้มหน้ารับใช้กรรมอยู่ในทัณฑสถานหญิงเรือนจำลาดยาวเพียง 7 ปีเศษเธอก็ได้พ้นโทษเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2536 ซึ่งเป็นการพ้นโทษก่อนกำหนดถึง 13 ปีเพราะได้รับพระราชทานอภัยโทษเนื่องในฐานะเป็นนักโทษชั้นดี แม้ว่านางชม้อยจะได้รับอิสรภาพแต่อิสรภาพที่ใครก็รู้ว่าไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าใดนักเพราะรู้กันเต็มอกว่ารอยแค้นที่ฝังลึกที่เธอก่อไว้กับลูกแชร์หลายคนยังไม่เลือนจากความทรงจำถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ